สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่อง Thai Cooking with Bua USA นะคะ YouTube ช่องของบัวนะคะ มีอาหารอร่อยๆมากมายค่ะ เรามาเรียนทำไปด้วยกันนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ สูตรอยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์วิดีโอนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปค่ะ ใส่ผงหมักหมูแดงลงไปนะคะ ใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมพริกไทยที่เราตำลงไปนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ พอเราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็มาหมักหมูเลยค่ะ บัวใช้เวลาหมักหมูนะคะ ทั้งหมด 12 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลานะคะ หมักอย่างน้อยนะคะ 5 ชั่วโมงค่ะ เราเอาไปหมักแช่ไว้ในตู้เย็นเลยนะคะ ตั้งหม้อน้ำซุปนะคะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ แล้วเราก็มาตามด้วยกระเทียมทุบนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ ตามด้วยเนื้อหมูลงไปเลยค่ะ ตามด้วยก้านผักชีค่ะ ใครมีรากผักชีก็ใส่ลงไปนะคะ บัวไม่มีค่ะ บัวเลยใช้ก้านนะคะ เพื่อความหอมค่ะ พอใส่กระเทียมนะคะ รากผักชีลงไป กระเทียมลงไป หอมใหญ่ลงไปนะคะ แล้วก็หมูลงไปนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ รอให้เขาเดือดอีกทีค่ะ พอเขาเดือดแล้วนะคะ เราค่อยมาใส่ชุดที่2นะคะ พอเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เรามีฟองนะคะ ตักฟองออกค่ะเบาๆนะคะ พอน้ำเดือดจัดแล้วนะคะ เราก็มาใส่รสดีหมูลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ตามด้วยซอสเห็ดหอมค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำนะคะ บัวใช้เวลานะคะในการต้มน้ำซุปนะคะ 40 นาทีค่ะ เรามาเจียวกระเทียมด้วยกันนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะกับกระเทียมสับค่ะ บัวใช้ไฟกลางนะคะ บัวใช้น้ำมันครึ่งถ้วยนะคะกับกระเทียมสับ 300 กรัมค่ะ สีเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ กระเทียมของเราสีก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ พอออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เริ่มไหม้นิดนึงแล้วนะคะ ตักออกเลยนะคะ เดี๋ยวกันกระเทียมไหม้เดี๋ยวไม่อร่อยค่ะ ปิดไฟนะคะ ตักออกเลยค่ะ หลังจากเราหมักเสร็จแล้วนะคะ เราก็มานวดหรือมาคนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ เราทำหมูแดงแบบย่างนะคะ รอบนี้ค่ะ พอเรานวดหรือคนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเสียบไม้เลยค่ะ เอาไปย่างนะคะ เสียบใส่ไม้แบบนี้นะคะ เราก็เตรียมไปย่างกันเลยนะคะ บัวใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ กลับด้านบ่อยๆนะคะ กันหมูไหม้ค่ะ เรามากลับด้านกันอีกครั้งนะคะ อย่าลืมทาน้ำหมักลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบให้สีคงความสวยงามค่ะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะ เราก็มากลับด้านอีกนะคะ สีเริ่มสวยขึ้นแล้วค่ะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ สีเริ่มสวยขึ้นแล้วนะคะ หมูแดงย่างของเราก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็สุกแล้วนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราเสร็จแล้วค่ะ เตรียมไปหั่นเลยนะคะ ตอนนี้หมูแดงย่างของเรานะคะก็สุกแล้วค่ะ เรามาหั่นเลยค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ ตอนนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เริ่มใสขึ้นมาแล้วนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ บัวใช้เวลาต้มนะคะ 4 นาทีค่ะ ตักออกเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่เครื่องกันเลยค่ะ ใส่ถั่วลิสงป่นลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำส้มลงไปค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่หมูแดงลงไปนะคะ ตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจะใส่แบบน้ำหรือใส่แบบแห้งก็ได้นะคะ ตามใจชอบค่ะ จะทานแบบแห้งหรือจะทานแบบน้ำซุปนะคะ ก็อร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะ บะหมี่หมูแดงสูตรนี้นะคะ ทำง่ายๆและอร่อยด้วยนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ